กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สู้คนจ้าพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนู แกงหน่อไม้แซ่บๆจ้ะแกงขุ่นๆใส่ผักขาหอมๆจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมีแจ่วปลาร้าด้วยแจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดกนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ มองไปอยู่ในนี้ มียอดข่ากินกับหน่อไม้ต้มกินกับอันนี้ แจ่วปลาแดกพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน กินกับข้าวเหนียว นี่วันนี้มีข้าวเหนียวดำ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน เป็นหยังคือวันอะไรข้าวเหนียวดำมากิน พี่น้อง จำก่อนโอ้จำไปสิติงเนาะจำเจียวไป หยอดค่ะ เดี๋ยวกินก่อนสิบอกนะ อืมหมา หมาหอนพี่น้อง แกงแบบแซ่บๆเลย ได้ข้าวเหนียวลำมา มื้อวานนี้ไปหาหน่อไม้ก็เลยเอามาฝากอัน ร้านค้าหน้าปากซอย เพิ่นก็เลยให้เขา เขาอันนี้มา ให้ข้าวเหนียวลำมาแล้วก็ของกินของอยากจากพี่น้อง เอาหน่อไม้มาฝากเพิ่น เพิ่นก็เลยให้เฮา นั่นแหละจ้ะพี่น้องก็เลยได้กิน ส่วนนั้น มาแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลูกโดดมัน วางไว้ก่อน อันนี้ผักสะเม็กแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะยังอยู่ แจ่วปลาแดก เป็นตอนแบบนึงเด้อแจ่วปลาแดก แซ่บๆ ปลาแดกแม่เอามาให้ ใส่แกงหน่อไม้นำมื้อนี้แซ่บแซ่บปลาแดกบ้านเฮาปลาแดกปลาสอยนั่นแหมจ้ะพี่น้อง เอามาฝากแต่ปีที่แล้ว เริ่มมาแกงใส่หน่อไม้แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืมผักขา หิวข้าว ปั่นก็อยากติดมือ ข้าวเหนียว แซ่บแซ่บ อืม แหนงหน่อไม้ ทุบแบบนี้เลย อืม ดูก่อน ปอกมาใหม่กินกับ แจ่วปลาแดก นี่ มะเขือ เหลือข้างข้านลูกหนึ่ง อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าคนตั้งถ่าย ยัง <laughs> อืมเออแบบนี้ซะ คือคือแน่เนาะ อืม แหนงอ่อนๆจ้ะ สนับ โจกข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ อืมหน่อไม้ต้มเป็นหน่อแบบนี้เลย ได้หลายคักจำมื้อวาน ทั้งแกงทั้งต้มทั้ง เผาเอาไว้เฮ็ดซุป แล้วก็ เฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อมจ้ะพี่น้อง อืมแจ่ม เนาะค่ะ อืม อืม แกงแกงแต่ละเทื่อหั่นใส่ ปลาแดกกวดจ้ะพี่น้อง ก็แซ่บ แล้วมาใส่ปลาแดกบ้านเฮาแฮ่งแซ่บ สินัว ปลาแดกกวดก็แซ่บก็กินปลาแดกกวดน่ะ ตลอด มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนมาแกงใส่ปลาแดกของแม่เอามาให้ แซ่บแฮง สอกหาหยอดค่ะ อืม อืม แซ่บ ลูกโดดจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บแซ่บ หน่อไม้สดๆ มาเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศ มาแซ่บๆนำกัน ปอกขาก่อน ยอดข่า จะจับมือแล้วจับ ลืมจับสองมือคือกินขนมเส้นนะ อย่างแซ่บเลยจ้า อืม หน่อไม้ก็ต้มเป็นหน่อแบบนี้เลย วางแบบไรแล้วจ้ะพี่น้อง อืม วางก็บ่เห็นเนาะ อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากินแซ่บแม่งกินเพลินจนลืมเบิ่งเวลาจ้ะพี่น้องจ้าพอ เบิ่งอีกที่เอายาวไปแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าช่วงนี้ก็ กำลัง ตกงานพอดี ให้พี่น้องขอให้พี่น้องมา ดูคลิป เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะพี่น้องคือว่า <laughs> หางานให้เฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้องจะได้ก็ฝากคือเก่าแหละเนาะ ไปแล้วจ้ะ